หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราเล่นกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะแพมขอพักเบรกค่ะ ด้วยการมานั่งจิบกาแฟเย็นๆนะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ Coffee House แห่งนี้นะคะ เอาเป็นว่าก่อนที่แพมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเข้าไปทานกาแฟนะคะ เดี๋ยวแพมขอถ่ายรูปอัพโหลดอินสตาแกรมนิดนึงแล้วกันค่ะ
ท่าทางน้องแพมของเรานะครับจะถูกอกถูกใจกับบรรยากาศของร้านนี่เอามากๆเลยนะครับ ร้าน Coffee House ร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อเรื่องของความอร่อย ของกาแฟที่คัดสรรแต่วัตถุดิบชั้นดี มาใช้ในการทำกาแฟครับ เรียกว่าอร่อยกับกาแฟ แล้วยังได้ชิมบรรยากาศโรแมนติกอีกด้วยล่ะครับ
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะแพมได้ถ่ายภาพบรรยากาศร้านนี้นะคะลงอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ค่ะถึงเวลาที่จะต้องมานั่งชิมขนมของร้านนี้กันแล้วนะคะ นี่เลยอันนี้นะคะเครปเค้กค่ะคุณผู้ชมน่าทานมากๆไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือพายบลูเบอร์รี่ค่ะ น่าทานไหม อันนี้นะคะเป็นน้ำที่พี่เขานำเสนอค่ะ น้ำชาเขียว แล้วนี่นะคะก็เป็นคาราเมล นี่ก็จะเป็นกาแฟลาเต้ค่ะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแพมขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะคะ
Moon River, wider than a mile. I'm crossing you in style.
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่โรแมนติกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มาเขาใหญ่ค่ะ ก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ Coffee House ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ พี่เขาบอกมาค่ะว่าของที่ตกแต่งอยู่ในสวนหน้าร้านนะคะ สามารถซื้อได้ค่ะ คุณผู้ชมมาแล้วชอบชิ้นไหนนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็ติดต่อกับทางร้านได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วค่ะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะ ก็คือที่พักค่ะ และตอนนี้ค่ะแพมอยู่กับพี่สานะคะ เจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีสอร์ทแห่งนี้มีชื่อว่าอะไรคะพี่สา
เขาใหญ่ Nature Life and Tour ค่ะ
ทำไมถึงชื่อนี้คะ
ทำไมถึงชื่อนี้ก็
ค่ะ
location นะคะ อย่างแรกคือเราอยู่ที่เขาใหญ่ แล้วก็ใช้เขาใหญ่ขึ้นต้น แล้วก็ Nature Life and Tour ก็เรามอบสำหรับคนที่รักธรรมชาติก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สไตล์ที่เราเอามาตกแต่งเนี่ยเราจะเลือก วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเองอะค่ะ
ค่ะ
อย่างปูนเปลือยปัจจุบันนี้คือเหมือนเป็นที่นิยมนะคะ ปูนเปลือยแล้วก็เรามาเอามาผสมกับหินทรายที่มีผลิตในท้องถิ่นของที่นี่เองอะค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เอามาประดับตกแต่ง
เวลาคนที่มาพักอะคะ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติชาวไทยหรือว่ายังไงคะ
ลูกค้าของเราค่ะหลักๆ แล้วจะเป็นคนต่างชาติ จะเป็นยุโรปมากกว่าเอเชียด้วยค่ะ ค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ จะเป็นยุโรปตลาด เนเธอร์แลนด์ค่ะเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษ
ค่ะ แล้วก็อยากจะทราบค่ะว่า อย่างสระว่ายน้ำมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่แบบเป็นกิจกรรมภายในอะค่ะ
ถ้ากิจกรรมภายในเราจะไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นค่ะนอกจากสระว่ายน้ำร้านอาหารที่เรามีนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาก็คือต้องไปทำกิจกรรมภายนอกกับเรา ทัวร์ครึ่งวันก็ไปเที่ยววัดไปเที่ยวถ้ำไปดูค้างคาว
อ๋อ ของที่นี่เลย
ของที่นี่ค่ะเราจัดไว้บริการลูกค้าเลยแล้วก็วันที่2ก็คือส่วนมากแล้วก็ขึ้นเขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปทำกิจกรรมไป trekking ไปเดินป่าไปดูนก
อืม
จนถึงตอนเย็นค่ะกลับลงมาทานอาหารค่ำที่นี่แล้วก็นอน
ค่ะ พี่สาคะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
อยากจะมาร่วมทริปที่นี่นี่รวมกับค่าห้องพักด้วยเลยปะคะ
อ๋อค่าทัวร์ค่าทริปเราไม่ได้รวมกับราคาในห้องพักนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มต่างหากค่ะแต่เรามีราคาสำหรับคนไทยคนต่างชาติค่ะ
อ๋อก็คือว่าทัวร์ก็ส่วนทัวร์ ที่นี่เนี่ยห้องพักมีกี่แบบคะ
ห้องพักของเราแบ่งเป็น4ลักษณะนะคะก็เป็น superior
ค่ะ
ค่ะจะเป็นเรือนแถวแล้วก็ห้อง deluxe ค่ะ
อืม ค่ะ
จะอยู่อาคาร2ชั้นแล้วก็จะเป็น deluxe family
คือครอบครัวใหญ่ๆเลย
คือจะเป็นครอบครัวคือพักได้4ท่านค่ะ
ค่ะอืม
แล้วก็เป็นวิลล่าสำหรับคนที่ชอบเป็นส่วนตัวนะคะมากัน2คน
เป็นหลังๆไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะเป็นหลังๆรอบสระว่ายน้ำค่ะ
อ๋อพอฟังแล้วนะคะแพมเริ่มอยากที่จะเห็นห้องพักแล้วค่ะวันนี้พี่สาเตรียมห้องพักแบบไหนให้แพมคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ก็เตรียมอย่างที่ลูกค้าชอบนะคะจะเป็นวิลล่าเตรียมวิลล่าไว้ให้น้องแพมพักค่ะ
อ๋อเป็นแบบบ้านเดี่ยวเลย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแพมขอไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
Set fire to your hair. Poke a stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date. Use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die. So many.
ถึงแล้วค่ะน้องแพมห้องที่พี่สาเตรียมไว้ให้หนูพักคืนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะโอ้สวยมากเลยค่ะพี่อันนี้คืออนุรักษ์ความเป็นไทยหมดเลยปะคะ
ก็ส่วนใหญ่เราจะใช้วัสดุค่ะที่หามาได้ในท้องถิ่นของเรามาตกแต่ง
ค่ะ
ด้านนี้เป็นห้องน้ำค่ะ เชิญนะคะ
อ๋อ
ก็มีส่วนอาบน้ำที่เป็น indoor แล้วก็ outdoor นะคะก็อ่างอาบน้ำก็เป็นปูนดิบๆปูนเปลือยๆดูดาวไปด้วย
ค่ะ ค่ะ เวลามืดๆเราก็จะมาอาบน้ำเขาเรียกว่าอาบน้ำกลางท่ามกลางแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะสวยมากเลยค่ะอันนี้คือแบบ คือเรียกว่าติดธรรมชาติจริงๆเนาะ
Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
ตอนนี้พี่ให้น้องแพมพักผ่อนก่อนนะคะ
ค่ะได้
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมอาหารแล้วเราเจอกันอีกทีที่ร้านอาหาร
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันที่ห้องอาหารค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องแพม
สบายมากเลยค่ะ
ค่ะ พักผ่อนสบาย
ห้องนอนสบายมาก
โอเคงั้นเราเพิ่มพลังจากตรงนั้นแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องอาหาร
<laughs> ค่ะ เมนูอาหารของที่นี่มีกี่ประเภทนะคะพี่สา
ของเราจะมีแค่อาหารยุโรปกับอาหารไทยค่ะลูกค้าหลักๆของพี่คนต่างชาติคนยุโรปจะสั่งอาหารไทยเป็นหลักคนไทยจะสั่งอาหารยุโรป
อ๋อคือสลับกัน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างคนชาวต่างชาติที่มาเขาจะสั่งอะไรกันนะคะ
เมนูหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นต้มข่าไก่ก็เป็นประเภทซุปของเขานะคะแล้วก็จะมีเมนูเป็นกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม นี่กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ
ค่ะ แล้วก็เนื้ออบน้ำผึ้งรสชาติมันก็หวานๆแล้วก็หอมกลิ่นน้ำผึ้งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะอย่างต่อไปค่ะ
แล้วก็จานต่อไปก็จะเป็นไก่อบสับปะรดค่ะ
แล้วอีก3อย่างที่อยู่ข้างหน้านี่คือ
3 อย่างนี้จะเป็น
เวลาคนไทยมา
คนไทยมาจะสั่งส่วนใหญ่นะคะสเต็กวีน่าคอลัมเบอร์อาหารยุโรปนะคะอันนี้มันก็ส่วนผสมก็จะมีหมูมี
ค่ะ ค่ะ
แฮมมีชีสค่ะอยู่ข้างในที่ก็
อืม ค่ะ
วิธีทำก็ทุบหมูมาห่อด้วยชีสห่อด้วยแฮมค่ะแล้วก็เอาไปทอด
ทุกอย่าง ทำเองหมดเลยไหมคะ
ทำเองที่นี่แล้วก็สูตรของที่นี่
แล้วก็วันนี้นะคะแพมขอปิดไดอารี่หน้านี้เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะและครั้งหน้าค่ะเราก็ยังจะอยู่กันที่นี่ค่ะเขาใหญ่นะคะแต่ว่าเราจะไปทำอะไรเนี่ยก็ต้องรอดูค่ะแล้ววันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวแพมขอลาไปพร้อมพี่สาเลยแล้วเดี๋ยวจะ
ค่ะค่ะ
ทิ้งท้ายด้วยการชิมอาหารให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ท้องร้องกันเล่นๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ